พ่อคะ
ถิงถิง มาทำไมอะลูก แล้วแม่ล่ะ
วันนี้แม่ป่วยค่ะ หนูไม่มีเงินซื้อยา
ถิงถิง พ่อมีธุระหนูรีบไปก่อนนะ แถวนี้น่าจะมีร้านขายยาอยู่
ค่ะ
นี่คุณ เงินน่ะได้หรือยัง ให้ไปเอากระเป๋าตังค์แค่นี้ทำไมนานจังเลย
ครับครับครับไปแล้ว
ไอเด็กนั่นมันเป็นใคร
อย่าไปสนใจเลยมันก็แค่เด็กขอทานน่ะ
อย่าให้ฉันรู้นะว่าคุณโกหกฉัน ถ้าฉันรู้ว่าคุณโกหกฉัน แล้วเอาเงินให้ไอเด็กนั่นน่ะ คุณเจอดีแน่
มันจะเป็นไปได้ยังไง คุณพอเถอะอย่ามัวแต่สงสัยในตัวผมเลย พี่ครับ กระต่ายตัวนี้2,000เลยเหรอพี่ ลดให้หน่อยได้หรือเปล่าแพงไปอ่ะผมไม่มีเงิน
ไม่ได้ ถ้าคุณไม่มีเงินจ่ายผมก็ไม่ขาย ถ้าคุณไม่ซื้อก็ยังมีคนอื่นที่จะซื้ออยู่
เฮ้ยทำไมพูดแบบนี้วะ
โก กับอีกแค่กระต่ายตัวเดียวเนี่ย คุณไม่มีปัญญาซื้อให้ฉันหรอ แล้วฉันคบคุณไปมันจะมีประโยชน์อะไร ฉันว่าเราเลิกกันเถอะ
เดี๋ยวก่อน ผมซื้อแล้วก็ได้ รอผมไปกดเงินก่อนนะ
คุณจะกดเงินทำไมอ่ะ คุณก็โอนเงินให้เขาไปเลยสิ
โทรศัพท์ผมแบตหมดน่ะ พี่ครับ กระต่ายตัวนี้อ่ะเก็บให้ผมหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมมาเอา
เดี๋ยวก่อนโก ฉันไปด้วย คุณ กดเงินก็กดมาเยอะๆหน่อยนะ ฉันยังอยากได้กระเป๋าอีกหลายใบเลยอะ
กระต่ายตัวนี้ขายตัวละ2,000ใช่ไหมคะ ฉันซื้อนะ
ไม่ได้ครับ มีคนจองแล้ว
งั้นฉันให้3,000เลย
ไปละกู
คนบางคนนิสัยแย่กว่าสัตว์เดรัจฉานอีกเนาะ
ทำไมคนขายเปลี่ยนล่ะ
ก็จะทำไมล่ะ คนขายคนใหม่ แต่กระต่ายยังตัวเดิมนะคะ จะซื้อไหม
ซื้อ อ่ะนี่เงิน
คนเมื่อกี้ขาย 2,000 แต่คนนี้จะขาย 5,000
5,000 นี่คุณบ้าหรือเปล่า นี่คุณเห็นแก่เงินจนหน้ามืดตามัว รักไปกันเถอะ
คุณคะ แค่กระต่ายตัวละ 5,000 เขายังซื้อให้คุณไม่ได้เลยค่ะ กระเป๋ารองเท้านาฬิกา เขาจะซื้อให้คุณได้หรอ เป็นฉัน ฉันจะไม่คบให้เสียเวลาหรอกนะคะ
นี่คุณไม่รักฉันเลยเหรอ กับอีแค่กระต่ายตัวละ5,000อะแค่นี้คุณก็ซื้อให้ฉันไม่ได้เหรอ
รักสิ แต่เขาขายกระต่ายให้ผมแพงเกินไปตัวละตั้ง 5,000
เงินสำคัญ หรือว่าฉันที่สำคัญกว่า
คุณสิคุณสำคัญกว่า อ่ะ
ขอบคุณค่ะ หนูไม่ต้องรอพ่อแล้วนะ พ่อเขาไม่มาแล้ว นะ เป็นเพื่อนของพ่อหนูเอง นี่ เขาฝากเงินมาให้หนูด้วยนะ 5,000 บาท เก็บไว้ดีๆนะลูก แล้วพ่อเขายังบอกอีกว่า พ่อเขารักหนูมากนะ หนูรีบกลับบ้านไปหาแม่ เอาเงินนี้ไปซื้อยาให้แม่นะคะ โอเคไหม